ทำขนมปังกินเองครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ มาชมผลงานนะคะ ไม่ได้ดูสูตรไม่ได้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ทำแบบมโนไปเองนะคะ เดี๋ยวปอยจะอบให้ดูนะคะว่าอบออกมาแล้วจะเป็นหน้าตายังไงและจะกินได้ไหมค่ะเพื่อนๆ เราจะมาอบในอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ไฟบนไฟล่างเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวต้องคอยดูนะคะว่าเราจะใช้เวลาอบกี่นาทีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ เราเอาขนมปังของเราออกมาทาเนยแล้วเราเอาเข้าไปอบ เดี๋ยวเราจะอบจนกว่ามันจะสุกนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาคอยดูนะคะว่าขนมปังในการทำครั้งแรกโดยที่ไม่ได้ดูสูตรของปอย จะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอรับชมกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูขนมปังของปอยสิคะ สิ่งที่คิดนะคะที่ปอยอยากจะทำให้มันออกมาเป็นหน้าตา เดี๋ยวปอยจะแคปไว้ในวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่สิ่งที่ปอยได้เพื่อนๆดูสิคะ นี่คือความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเรา <laughs> เราต้องการขนมปังที่นิ่มมากถึงมากที่สุด ความที่ปอยก็หาดูช่อง YouTube ของเพื่อนๆนะคะ ว่าจะทำตามเคยเห็นใครลงอยู่ คุณแฟนบอกว่ารักเร็วๆทำไปเลย ไม่ต้องดูสูตรดูเสือดหรอกเพื่อนวะอุ้ยมึงมันก็ได้แนวนี้ล่ะโอ้ยแซ่บคักเดี๋ยวซิมมึงก่อนเด้อพี่น้องหืมเปลี่ยนกับบ่สุก <laughs> แต่ว่ายังไม่สุกไง มันไม่ผ่านค่ะเพื่อนๆมันไม่ผ่านเลยกินไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าปอยจะมาแก้ตัวจะลองทำครั้งที่สองแล้วก็จะมาแชร์เพื่อนๆว่า เราดูสูตรจากช่องไหนทำตามแล้วได้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มึงพี่น้องมันอิหยังนี่มึง มึงเด้อสิซูมให้มึงไกลๆมึง มึง เอาให้พี่น้องทายว่ามันเป็นอิหยังเอามือกล้องสั่นผู้ใดทายถูกมารับรางวัล ปลาค่อใหญ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะออนซอนตัวบักใหญ่ตัวส่ำแขน มันมันมันหันใจบ่ล่ะหึมันก็อยู่ซื่อๆแล้วจ้ะ ที่เว้าค่อยๆบ่แม่นหยังดอกเดะย้านมันหนี อยู่นาอยู่แปลงนี่ปลาค่อหลายหลายเด้อพี่น้อง ฝนตกเทื่อใดพากันออกหากินซุเทื่อ เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆอะ